กูไม่มีคำว่าปลอบใจนะกูฝึกคนเนี่ยฝึกให้แข็งไม่ใช่ฝึกให้อ่อนแอ จิตใจต้องเข้มแข็งพระพุทธเจ้าเราเนี่ยศาสนาของเราไม่ใช่ศาสนาคนขี้ขลาดนะเป็นศาสนาของผู้มีใจที่ศรัทธาเด็ดเดี่ยวอาจหาญโดยศีลไม่ต้องกลัวพูดความจริงยอมตายเพราะศีลเนี่ยเอาสิตายในคุณงามความดีตายในศีลในธรรมนี่เอาเลย ดีกว่าตายให้กิเลสมันสุมหัวอยู่นะเกิดมาตายเล่นๆตายเสียโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์
ขนาดคนเราเสียกันเอง
ว่างเนี่ยผมจะผมตั้งที่เข้ามา เดินหนึ่งได้ไหม
เดินมาเลย
มาทางนี้ลูก
มามามา ทันนี่แหละ
นี่โอเคเหมือนกันดิ
เหนื่อย กินแล้วกำลัง